เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับกับข่าวล่าสุดที่มีการประกาศออกมานะครับจาก Shopee เว็บไซต์ e-commerce ยักษ์ใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีการปลดพนักงานไปกว่าครึ่งนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจใหม่ๆอย่าง Shopee Food เองนะครับที่โดนมากกว่าส่วนอื่นๆเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าธุรกิจ e-commerce ของ Shopee เองหรือว่า Lazada เองนะครับที่เป็นคู่แข่งกันเนี่ยขาดทุนมายาวนานหลายปีนะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะสร้างกำไรขึ้นมาได้เลยแม้ Shopee เองเนี่ยจะเป็นบริษัทลูกของ Sea นะครับที่มีบริการที่สามารถสร้างกำไรได้มากมายอย่างบริการเกมในธุรกิจของ Garena เองแต่ว่าพวกเขาก็ต้องมาขาดทุนกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับเป็นตัวเลขที่ชดเชยที่สูงมากๆนะครับซึ่งสัญญาณที่ออกมาเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้จะมาชวนลองวิเคราะห์กันนะครับว่าธุรกิจถัดไปธุรกิจอื่นๆที่จะมีการปลดพนักงานล็อตใหญ่ตาม Shopee ไปเนี่ยจะเป็นธุรกิจอะไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับวันนี้จะมาคุยถึงประเด็นร้อนมากๆเลยนะครับที่บริษัท Sea Group นะครับที่เป็นบริษัทแม่ของ Shopee เองนะครับกำลังปลดพนักงานล็อตใหญ่นะครับในตลาดทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับเพื่อที่จะปรับใหม่ให้เข้ากับรูปแบบธุรกิจอีคอมเมิร์ซในปัจจุบันที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆมันเป็นการปรับลดพนักงานล็อตใหญ่มากๆนะครับส่งผลต่อตำแหน่งงานโดยเฉพาะในประเทศไทยเองนะครับธุรกิจใหม่ๆอย่าง Shopee Food หรือ Shopee Pay เองนะครับก็โดนหางเล่ไปเต็มๆนะครับมีพนักงานที่เข้าไปจอยร่วมกับแพลตฟอร์มในส่วนนี้เนี่ยจำนวนมหาศาลแล้วก็หวังพึ่งรายได้จากพวกเขานะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะครับว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะบานปลายนะครับขาดทุนบานปลายมากๆแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะสร้างกำไรได้ในเร็ววันนี้แม้ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยมันบูมขึ้นมานะครับโดยเฉพาะ Delivery Service เองนะครับการส่งอาหารต่างๆเนี่ยมันสอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับที่ไม่สามารถที่จะออกไปตามร้านอาหารได้เป็นปกตินะครับแต่เมื่อการแพร่ระบาดเนี่ยมันหมดไปนะครับแน่นอนว่าพฤติกรรมมนุษย์เรามันก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มไปจับจ่ายใช้สอยไปทานอาหารที่ร้านอาหารกันเป็นปกติอีกครั้งนะครับซึ่งมันส่งผลกระทบต่อ แพลตฟอร์มพวกนี้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการประกาศครั้งนี้เนี่ยแม้มันจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยแพลตฟอร์มที่จะโดนต่อไปแน่ๆนะครับไม่น่าจะรอดพ้นก็คือแพลตฟอร์มของ Delivery Service ต่างๆนะครับที่มีการแข่งขันสูงอย่างมากเป็นตลาดแดงเดือดเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเองเนี่ยมีคู่แข่งมากมายไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Shopee Food Panda หรือบริการในประเทศไทยเองอย่าง โรบินฮูดนะครับที่เกาะกระแสเข้ามาในช่วงการแพร่ระบาดนะครับโดยใช้โปรโมชั่นที่โหดมากๆนะครับส่งฟรีหรือว่าค่าส่งต่ำๆนะครับทำให้แย่งส่วนแบ่งการตลาดมาได้อย่างมหาศาลนะครับถือว่าเติบโตได้อย่างน่าสนใจนะครับแต่ว่าเมื่อพฤติกรรมของคนเราเนี่ยมันต้องกลับไปใช้ชีวิตปกติเนี่ยมันกระทบกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับซึ่งผมว่าอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะมีข่าวนะครับแพลตฟอร์มที่เป็น Delivery Service หลักของประเทศไทยเองเนี่ยน่าจะมีการปลดพนักงานล็อตใหญ่อีกแน่นอนรวมถึงการลดค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับที่จ่ายให้ที่มีการแต่เดิมเนี่ยมีการ spoil ให้กับเหล่าไรเดอร์นะครับเป็น incentive จูงใจให้พวกเขาเนี่ยมาใช้แพลตฟอร์มนะครับซึ่งหากเรามาลองวิเคราะห์ธุรกิจนี้ดีๆเนี่ยถ้าปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกทางธุรกิจไม่มีการ spoil จากแพลตฟอร์มเนี่ย ไม่มีใครที่คิดจะมาขับส่งอาหารอยู่แล้วนะครับมันแทบจะไม่คุ้มค่ากับค่าน้ำมันรวมถึงรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่น่าจะสูงมากขนาดนี้นะครับเอาจริงๆลองเทียบกับธุรกิจที่เป็นต้นแบบของอย่างอีคอมเมิร์ซต้นแบบจริงๆเนี่ยก็น่าจะมาจาก Amazon เองนะครับธุรกิจ Amazon เนี่ยก็ขาดทุนมาเป็น ยี่สิบ ปีนะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ว่าเพิ่งมาจะมาทำกำไรได้น้อยนิดจริงๆเนี่ยก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ Amazon เองเนี่ยแม้จะไม่สร้างกำไรมากมายนะครับจากธุรกิจอีคอมเมิร์ซแต่ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างกำไรได้จากธุรกิจอย่าง Amazon เอ ดับเบิลยู เอส นะครับที่เป็น Cloud Service ของพวกเขาซึ่งเป็นธุรกิจซอฟต์แวร์ล้วนๆนะครับไม่ได้มีแรงงานคนเหมือนกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่ต้องมีคลังสินค้ามีการจัดการการขนส่งต่างๆนะครับซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่มาเกี่ยวข้องทั้งค่าน้ำมันค่าบริหารคนต้นทุนเรื่องแรงงานมนุษย์นะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความผันผวนมากๆนะครับโดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับที่กำลังเผชิญกับภาวะถดถอยครั้งใหญ่นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้ง Lazada หรือ Shopee เองนะครับที่เข้ามาทำตลาดอีคอมเมิร์ซแม้พยายามปรับธุรกิจมีการคิดค่าคอมมิชชั่นต่างๆเพิ่มเติมนะครับแต่พวกเขาก็ยังขาดทุนอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเลขสะสมเนี่ยมันเริ่มที่จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแน่นอนนะครับว่าแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อ disrupt ธุรกิจอื่นๆนะครับร้านค้า retail ต่างๆอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยยอดขายตกลงไปนะครับด้วยพลังของเทคโนโลยีนะครับแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เรื่อง recommendation เรื่อง machine learning ทำให้เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคของแต่ละรายได้นะครับสามารถส่งสินค้าที่พวกเขาสนใจจริงๆให้พวกเขาซื้อได้แต่มันก็แลกกับการที่ต้องลงทุนมหาศาลนะครับในการอัดโปรโมชั่นเพื่อให้ได้มาในฐานลูกค้าเหล่านี้ ซึ่งทั้งสองธุรกิจนะครับ ทั้ง e-commerce เองหรือว่า Delivery Service เองเนี่ยมันก็เป็น pattern คล้ายๆกันนะครับ รูปแบบธุรกิจที่ต้องมีการอัดเงินเข้าไปจำนวนมหาศาล แล้วก็ใช้เวลานานนะครับในการที่จะกลับมาสร้างกำไรได้จริงๆ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างของต้นแบบแรกของบริการพวกนี้อย่าง Uber เองนะครับ Uber เนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ทำมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปัญหาตลอดมาทั้งเรื่องของผู้บริหาร Founder เองก็ถูกไล่ออกไปนะครับ ธุรกิจก็มีแนวโน้มคล้ายๆกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั่นก็คือใช้เงินทุนอัดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็ขาดทุนมาเรื่อยๆนะครับเป็น สิบ ปีแล้วเหมือนกัน และตัวเลขไตรมาสล่าสุดของพวกเขานะครับในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง เองก็เหมือนเคยนะครับขาดทุนไปกว่า ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์นะครับซึ่งมันไม่น่าแปลกใจเลยนะครับทำไมนักลงทุนถึงมีมุมมองที่เริ่มที่จะเป็นลบต่อธุรกิจเหล่านี้เราจะเห็นข่าวได้ก่อนหน้านี้นะครับบริการอย่าง Grab ที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นซูเปอร์แอปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีบริการที่หลากหลายมากๆแต่เมื่อกลายเป็นบริษัทมหาชนผ่านรูปแบบของ สแปค นะครับ ราคาหุ้นตอนนี้ก็ร่วงแทบจะติดดินไปแล้วนะครับนักลงทุนเนี่ยก็ต่างออกมาโวยวายนะครับในอเมริกาเองเนี่ยมีถึงขั้นรวมตัวกันฟ้องร้องนะครับบริษัท Grab นะครับซึ่งก็คงเป็นเรื่องของการที่ไปโม้ไว้เยอะนั่นเองนะครับว่าจะสร้างรายได้อะไรยังไงสุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่พวกเขาคิดไว้นะครับราคาหุ้นก็ร่วงลงมาอย่างมากเลยในตอนนี้นะครับซึ่งก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับเรามาลองวิเคราะห์ดูว่าธุรกิจต่อไปจะเป็นธุรกิจอะไรที่มีการปลดคนจำนวนมหาศาลต่อจาก Shopee คงหลีกหนีไม่ได้นะครับว่าน่าจะกลายเป็นธุรกิจ Delivery Service ต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะครับรวมถึงบริการ Ride Sharing ที่ก็มีแนวโน้มคล้ายๆธุรกิจ e-commerce นั่นเองนะครับเพราะว่าลงทุนไปมหาศาลลงทุนด้านคนไปเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาแบบหลอกๆนะครับแต่สุดท้ายเมื่อธุรกิจเข้าสู่ภาวะปกติพวกเขาก็ต้องปรับฐานของธุรกิจโดยการปลดพนักงานจำนวนมากอีกครั้งนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวการปลดพนักงานของบริษัทเทคโนโลยีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ